ที่จอดรถของ มู้ดโฮเทลพัทยานะฮะ ก็มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบ คันนะฮะ ถ้าใครมาพักที่นี่ก็ถ้าอยากจะจอดตรงใต้ถุนโรงแรมนะฮะ ตรงใกล้ๆนะฮะ ก็มาเร็วๆก็ได้นะฮะ นะ ประมาณ สิบ คันนะ เราจอดรถไว้ พอดีเรามาเร็วนะ เรามาทำธุระด้วยนะ เราก็ได้ที่จอดรถตรงด้านล่างเลยนะฮะ แล้วก็ตรงข้ามกันก็จะเป็นโรงแรม เอ วัน นะฮะ ก็เป็นส่วนของโรงแรม เอ วัน ก็ที่จอดรถก็จะมีอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้ก็คือ เป็นส่วนของ ดากอนนะฮะ ดากอนก็เป็นส่วนของร้านอาหารนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนก็จะเป็นห้องพักเชื่อมมา คือเขาเชื่อมกันนะฮะ ก็เป็นของโรงแรมมูดด้วยนะ ก็ถ้าที่จอดรถโรงแรมมูดไม่พอก็สามารถมาขอจอดตรงนี้ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะ มีอยู่ ยี่สิบ คัน แล้วก็จริงแล้วมูดนี่เขาจะมีที่จอดรถให้ ให้ไกลออกไปจากตรงจุดนี้อยู่นะ เป็นโรงแรมที่มีเอกลักษณ์เด่นมากๆนะ เป็นตัวอิโมจินะฮะ สีเหลืองเลยนะ มูดโฮเทลพัทยานะฮะ เราเข้ามาแล้วก็จะเจอกับอิโมจิน่ารักน่ารักเลยนะ อืม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะฮะ จุดเช็คอินด้วยตัวเองนะฮะ มีอยู่สามตู้นะ เช็คอินเข้าที่พัก มีราคาค่าใช้จ่ายก็คือเป็นจุดเช็คอินที่ทำด้วยตัวเองนะฮะ นี่ก็เป็นส่วนของล็อบบี้นะ เรามาเร็วนะ เรายังไม่ถึงเวลาของการเช็คอินนะฮะ แล้วก็มาเดินถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะ เหลือเวลาอีกเยอะนะฮะ <laughs> ที่นี่เขาเช็คอินอ่าบ่ายสองนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะฮะ ก็จะมีเสื้อ มูดนะฮะ มันน่ารักดี คอกลมนะฮะ สีเหลือง สีน้ำเงิน เดินออกมาข้างๆกันนะฮะ ก็ เขาก็จะตกแต่งด้วยอิโมจิ แล้วก็มีตู้กดน้ำนะฮะ มีตู้กดน้ำ มีตู้ขนมบริการ สามสี่ตู้นะฮะ โซนทางนี้ก็จะเป็น เป็นอะไร เป็นร้านพิซซ่านะ นะ ร้านพิซซ่าของโรงแรมนะ เป็นส่วนพิซซ่าของโรงแรมเปิด สิบโมงปิดสี่ทุ่ม ด้านหลังของเรานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะฮะ ก็เป็นส่วนของร้านพิซซ่า ได้เห็นอีโมจิอยู่ด้านบนนะ น่ารักอ่ะ เขาออกแบบน่ารักมากนะ ก็เป็นจุดที่นั่งเล่นนะฮะ ก็จะมี อิโมจิ อยู่รอบๆเลยนะฮะ นี่เป็นที่นั่งดูดบุหรี่นะ จัดตกแต่งได้น่ารักมากๆนะ เป็นโรงแรมที่ออกแบบตกแต่งได้แบบทันสมัยนะฮะ แล้วก็ ดูแบบ คือดูไม่น่าเบื่อนะ มันมีสถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆนะฮะ ไปสายถ่ายรูปนะ เราว่าโอเคเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูในส่วนที่เป็น ห้องพักนะฮะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ที่นี่เช็คอินจะค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะ เพราะว่าคนเยอะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเช็คอินได้สองแบบนะ ก็คือเช็คด้วยตัวเองแล้วก็เช็คผ่านเคาน์เตอร์นะฮะ ในระหว่างทางเดินก็จะมีอิโมจิอยู่อย่างนี้เลยนะ ห้องจะเป็นระบบคีย์การ์ดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ตากผ้านะฮะ ที่แขวนผ้าแล้วก็ นี้เป็นที่วางของนะฮะ และโซนของเตียงนอนนะ เนี่ยฮะอุ้ยน่ารัก ตกแต่งได้น่ารักเลยอ่ะ ดูไฟดูอะไรของเขานะ นี่ สีเหลืองนะ อิโมจิ ห้องนี้เป็นห้องไซส์ S นะฮะ ไซส์ S ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะ ณ วันที่เรามานะฮะ ที่นี่เขามีหลายไซส์นะ เป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะฮะ เรามาคนเดียวเราก็จองไซส์ S นะ ไม่มีอาหารเช้านะ เราไม่ได้จองอาหารเช้านะฮะ เนี่ยไฟก็จะเล่นเป็นโทนสีเหลืองนะ น่ารักนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะฮะ เขาแยกส่วนกันนะระหว่าง ห้องน้ำทั้งสองห้องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ล้างมือตู้เย็นนะฮะ แล้วก็ ไดร์เป่าผมครีมอาบน้ำมีให้นะฮะ ผ้าเช็ดตัวมีให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำก็เป็นแบบ กระจก เนี่ย ก็พอดีตัวนะ หมุนตัวได้นะฮะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท เรามาในวันเสาร์นะฮะ ส่วนห้องไซส์อื่นก็ ราคาก็อัพขึ้นไปอีก ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะฮะ ลองสอบถามทางเพจนะฮะ ส่วนปลั๊กไฟมีให้นะฮะ หนึ่งจุด สองจุดเลยนะฮะ แยกกันระหว่างเตียงนอนนะ น่ารักดีนะ สำหรับสายถ่ายรูปเราว่าที่เนี่ยโอเคเลยตอบโจทย์เลยนะฮะ โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีค่ะ